วัดกุฏีดาวครับ ที่ตรงนี้ก็คือพูดง่ายๆมีปู่โสมเฝ้าทรัพย์อยู่ ถ้าใครได้มาเนี่ย ก็แนะนำมากลางวันนะครับ ทุกสถานที่นะ มีสิ่งที่เรามองไม่เห็น แต่ว่าสิ่งที่มองไม่เห็นไม่ใช่ว่าไม่มีอยู่จริงนะฮะ มีอยู่จริงนะครับ กลางคืนตรงนี้น่ากลัวมาก อันนี้คือพระสถูปนะแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นที่น่าจะเป็นที่อยู่ของปู่โสมเฝ้าทรัพย์นะครับ อันนี้พระสถูปเจดีย์เจดีย์ประธานนะครับ